โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่อง Tianjie Agent ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดซับไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ คุณปู่เหรอ ตอนนี้คงรู้จักฉันแล้วสินะ มาให้ปู่กอดที กอดบ้าอะไรกัน อย่ามาแตะต้องฉันนะเฟ้ย ไปไกลๆ บังอาจมาปลอมเป็นปู่ของฉันงั้นเหรอ ท่านเสียชีวิตไปตั้งหลายปีแล้ว คิดผิดแล้ว ปู่ไม่ได้ตาย แต่บรรลุเป็นเซียนต่างหาก เดิมทีปู่เป็นผู้ฝึกวิชาคนหนึ่ง เมื่อ50 ปีที่แล้ว ปู่ใช้วิชาอัสนีล่อสายฟ้าสวรรค์ออกมา เพื่อให้ตัวเองสามารถผ่านทันจากสายฟ้าสวรรค์ได้ ถึงวิธีนี้มันจะเสี่ยงมาก แต่สุดท้าย ปู่ก็ทำสำเร็จและได้มีโอกาสขึ้นมาเป็นเซียนบนสวรรค์ แต่ปู่ตอนนั้นไม่ได้ขึ้นมาเป็นเซียนทันทีหรอกนะ ปู่รอจนย่าเสียชีวิตแล้ว ถึงจะปล่อยวางทุกอย่างที่อยู่บนโลกมนุษย์ แล้วค่อยบรรลุเป็นเซียนบนสวรรค์ ผมคิดถึงคุณปู่มากเลยครับ ในเมื่อเป็นคนรุ่นหลังท่านเซียนรัศมีม่วง งั้นก็ทำลายร่างเซียนทิ้ง ลบความทรงจำ แล้วส่งกลับโลกมนุษย์ให้ไปใช้ชีวิตตามเดิมเถิด ท่านอ๋อง ข้าน้อยมีข้อเสนอเล็กๆน้อยๆมาให้ ในยามที่ข้าอยู่ในแดนมนุษย์มานั้น ทำให้ข้าได้รู้ว่า โลกมนุษย์นั้นคอยเปลี่ยนแปลงไปอยู่ทุกวัน แต่โลกสวรรค์ของเรากลับเหมือนเดิมมาเป็นหมื่นๆปีแล้ว จินอู้จูนั้นมีร่างกายที่สามารถเข้าได้ทั้งแดนสวรรค์และแดนมนุษย์อย่างอิสระ นี่เป็นความสามารถที่หาได้ยากมากเลยล่ะ ถ้าหากว่าเราจะให้จินอู้จูเป็นสะพานทางเชื่อมระหว่างแดนสวรรค์และแดนมนุษย์ ให้แดนสวรรค์ของเราได้เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาบ้าง ท่านคิดว่าไง ไม่มีทาง แดนสวรรค์ของเรามีการคุ้มครองที่แน่นหนามาตลอด แต่ตอนนี้จะให้เราไปมีความสัมพันธ์กับเหล่ามนุษย์งั้นเหรอ ข้าต่างหากที่เป็นอ๋อง เรื่องนี้ข้าก็เห็นด้วย ข้าบอกว่าได้ก็คือได้ รัศมีม่วง รีบจัดการเรื่องนี้โดยด่วน ข้าน้อยน้อมรับคำสั่ง ฮึ ที่ปู่พูดไปเมื่อกี้หมายความว่ายังไงผมไม่เข้าใจเลยสักนิด อู้จู การที่หลานเป็นแค่พ่อค้ารับหิ้วธรรมดาในแดนมนุษย์ไปเรื่อยๆ หลานคิดว่านั่นคือหนทางที่ดีแล้วงั้นเหรอ ที่ปู่พูด หมายความว่า ปู่จะให้หลานเปิดร้านที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ร้านรับหิ้วสินค้าจากแดนสวรรค์ ร้านค้ารับหิ้วสินค้าจากแดนสวรรค์ ใช่แล้ว เทพเซียนบนสวรรค์มิอาจลงไปสู่โลกมนุษย์ได้ มนุษย์ก็มิอาจเข้าสู่แดนสวรรค์เช่นกัน แต่หลานนั้นมีร่างมนุษย์เซียนอยู่ในร่างเดียวกัน ทำให้สามารถเข้าออกสองแดนนี้ได้อย่างง่ายดาย เป็นพ่อค้ารับหิ้วมานานขนาดนี้แล้ว รู้ใช่ไหมว่ามันหมายความว่าอะไร หมายความว่าผมจะเป็นผู้ผูกขาดของการทำธุรกิจแบบนี้ และจะได้กำไรเข้าตัวเองเยอะๆ ในที่สุดฉันก็จะรวยแล้ว บ้านที่ปู่เคยอยู่ก่อนที่จะบรรลุเป็นเซียนนั้น มีประตูผ่านมิติสองแดนอยู่ ถือเป็นร้านค้าให้หลานเลยก็แล้วกัน แย่ละ เกือบลืมไปซะแล้วว่าบ้านหลังนั้นจะต้องเอาไปใช้หนี้ให้กับยัยคุณหนูนั่นซะแล้ว คุณปู่ครับ ไหนๆท่านก็เป็นถึงเซียนเชียว ต้องมีวิชาถ่ายทอดให้ผมแน่ๆ วิชาอะไรก็ได้ที่สามารถไล่พวกมันไปได้ก็พอ เฮ้อ ก็ได้ก็ได้ ถ้างั้นนายฟังให้ดีนะ เมื่อท่องคาถานี้ออกมาแล้ว ร่างกายของนายจะสามารถมีพลังที่เกินขีดจำกัดของร่างมนุษย์ได้ แต่ต้องจำเอาไว้ให้ดีล่ะ คาถานี้ใช้ได้แค่วันละรอบ คาถานี้มีเพียงแค่สี่ตัว ประกอบกับท่าทางจึงจะสามารถใช้ได้ ดูให้ดีซะล่ะ ฮาเลลูยา ทำตามปู่เร็ว ไม่เอาเด็ดขาด อีกอย่างนะ พวกท่านเป็นเทพบนสวรรค์ ทำไมถึงพูดว่าฮาเลลูย่ากัน เลิกล้อเล่นได้แล้ว สอนผมซะที ได้ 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 เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หลานทรพี อย่าลงไม้ลงมือสิเฟ้ย พวกแกสองคนมันยังไงกัน ก็แค่คนคนเดียว ยังจะให้มันหนีไปได้อีก พวกเราสองคนหากันครบทุกซอกทุกมุมแล้ว แต่ก็ไม่เจอแม้แต่เงาของมันเลย ถึงมันจะหนีไปได้ แต่บ้านมันคงไม่มีทางหนีหรอก บ้านหลังนี้ต้องเป็นของฉันแน่ๆ คุณหนูครับ ที่นี่แหละครับ ไง เจอกันอีกแล้ว ถ้าฉันเดาไม่ผิดล่ะก็ พวกเธอคงจะมายึดบ้านฉันสินะ ต้องขอโทษด้วยนะ แต่บ้านหลังนี้ฉันไม่ขายแล้ว แกยังกล้ากลับมาอีกเหรอ พวกนายสองคนจัดการมันซะ รับทราบครับคุณหนู เห จัดการฉัน พวกแกแน่ใจนะ เมื่อกี้นี้มันอะไรกัน มองทางไหนอยู่ คุณเสินดูเหมือนว่าเธอต้องเปลี่ยนบอดี้การ์ดให้เก่งกว่านี้ซะแล้ว